ย้อนแสงไหมเอ่ย สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวหญิงจะพามาดูเอ่อเพิงที่ที่หญิงทำเองนะคะทำเอง ก็จะเป็นถังน้ำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเสานั่งร้านที่นั่งร้านที่ที่เขาไม่ใช้แล้ว ก็จะเป็นแผ่นสมาร์ทบอร์ดนะคะ ที่เอามาต่อเติมห้องให้แม่แฟน แล้วก็เหลือ ก็มาเป็นเพิงคุมแดดเฉยๆค่ะ ส่วนขา ส่วนขาเนี่ยหญิงก็ลองน้ำเฉยๆนะคะ คอยดูอย่าให้ อย่าให้น้ำหายเพราะนี่เห็นไหมคะ มดกำลังอยากจะขึ้นไปกินจิ้งหรีด แต่ขึ้นไม่ได้เพราะติดน้ำอยู่ ส่วนเรื่องถังเนี่ยก็เป็นถังน้ำปกติค่ะ หญิงก็จะใช้ตะข่ายไนล่อนตาถี่หน่อยเห็นไหมคะ ตาถี่ๆหน่อย เพื่อที่จะมาคุมให้มิดแล้วก็ใช้สายรัด คล้องทั้งหมด คล้องทั้งหมดเลี้ยงแบบนี้เลย อุปกรณ์ก็จะมีแค่ฟอกกี้น้ำใช่ไหมคะ แล้วก็กระปุกที่ว่าเราใส่ อาหารจิ้งหรีด แล้วก็จะมีน้ำดื่ม ที่คอยเปลี่ยนน้ำให้ทุกเช้าและก็เย็น หรือคอยดูก็ได้ว่า ว่าน้ำจิ้งหรีดมันหมดหรือยังอะไรอย่างนี้ ส่วนจิ้งหรีดชอบอยู่สถานที่มืดๆใช่ไหมคะ ก็นี่เลย ซื้อผ้าใบมาผ้าเสื่อน้ำมันมา เก้าสิบเก้าบาท <laughs> ผืนใหญ่หน่อยค่ะ เห็นไหมคะ เพื่อที่จะคลุมนี่ คลุมให้ด้านในเขามืดนิดนึง เห็นไหมคะ เลี้ยงเท่านี้เอง ก็ได้แล้ว รอเก็บเกี่ยวผลผลิตเท่านั้นเองค่ะ หากเพื่อนๆคนไหนสนใจที่จะเลี้ยงจิ้งหรีดเป็นอาชีพเสริม หญิงว่าเป็นอาชีพที่ดีเลยนะคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ